อีกหลายพันคนที่ยังเดินท่ามกลางความมืด รอการส่งต่อไม้เท้าขาวจากมือของทุกท่าน 1 กองบุญ 600 บาท หรือตามกำลังศรัทธา แม้ไม้เท้าในสายตาของคนตาดี จะเป็นแค่เพียงสิ่งของ แต่สำหรับคนตาบอด คืออวัยวะส่วนหนึ่งของชีวิต ไม้เท้าขาวไม่ใช่แค่กายอุปกรณ์ของคนตาบอดเท่านั้น แต่เป็นดั่งชีวิตจิตใจ เป็นมิตรคู่มือ เป็นสื่อคู่เท้า ที่สามารถช่วยในการนำทาง สร้างการรับรู้ในทางต่างระดับหรือสิ่งกีดขวางที่อยู่ตรงหน้าได้ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหน ก็รู้สึกปลอดภัย อุ่นใจ ไร้กังวล ดังนั้นการเดินหรือการใช้ชีวิตประจำวัน โดยการใช้ไม้เท้าขาว จะช่วยให้การดำเนินชีวิตของคนตาบอดนั้น ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น
สวัสดีครับ ผมเอกมลแพทยานันท์นะครับ เป็นนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับสำหรับโครงการไม้เท้าขาวนะครับ ก็เป็นโครงการที่ต้องการที่จะเปิดโอกาสให้คนตาบอดทุกๆคนนะครับ ได้มีโอกาสใช้ไม้เท้าขาวในการเดินทางนะครับ ในการทำกิจวัตรประจำวันรวมถึงในการศึกษาในการประกอบอาชีพ ไม้เท้าเนี่ยก็เหมือนเป็นกายอุปกรณ์นะครับของคนตาบอดที่ช่วยทำให้คนตาบอดเนี่ยสามารถเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้นะครับ ในทุกๆปีเนี่ยทางสมาคมแล้วก็ทางผู้แทนคนตาบอดต่างๆ ก็จะไปค้นหาขุดค้นคนตาบอดที่อยู่ในท้องถิ่น โดยเฉพาะคนตาบอดที่อยู่ในชนบทนะครับนำเขาไปพัฒนาในด้านต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการประกอบอาชีพ ด้านการศึกษา ด้านการดำรงชีวิตประจำวันนะครับ รวมถึงการเดินทางด้วย ก็เลยนำมาสู่การระดมทุนจากสาธารณะ เพื่อให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะมีไม้เท้าขาวเพียงพอที่จะจัดสรรนะครับ ส่งมอบส่งต่อให้กับทั้งสมาชิกของเราที่ไม้เท้าอันเก่าชำรุดหรือสมาชิกของเราหรือคนตาบอดอื่นๆ ที่ยังไม่มีไม้เท้าขาวนะครับ ก็เลยมีการระดมทุนแล้วก็ทำเป็นโครงการตรงนี้ขึ้นมาครับ ส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนก็แน่นอนก็คือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ ที่ได้ช่วยส่งมอบเป็นเงินก็ดี หรือบางคนก็ไปซื้อเป็นไม้เท้านะครับ มามอบให้กับพวกเราโดยตรงนะครับ ให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะนำไม้เท้าขาวส่งต่อให้กับ ทางผู้ที่เป็นคนตาบอดที่ต้องการ ไม้เท้าขาวครับทำให้คนตาบอดกับคนตาดีทุกคนในสังคมเนี่ยมีความเข้าใจกันมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการสร้างความตระหนักเกี่ยวกับเรื่องของคนตาบอดให้กับคนทุกคนในสังคมด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมเอกพงศ์นพสกุลครับ เป็นกรรมการบริหารและประชาสัมพันธ์ของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับ ไม้เท้าขาวเป็นกายอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดของคนตาบอดนะครับ เป็นมิตรคู่มือเป็นสื่อคู่เท้า เดินทางไปไหนก็จะต้องมีไม้เท้านี่แหละครับ เป็นตัวกำหนดทิศทางทำให้เราได้มั่นใจในการเดินทาง เจอหลุมไม้เท้าก็เจอก่อน เจอเสาเจอสิ่งกีดขวางไม้เท้าก็เจอก่อน คนตาบอดจะได้ปลอดภัยด้วยครับ หลังจากเราปล่อยแคมเปญไปตามสื่อต่างๆ พี่น้องประชาชนก็ให้ความสนใจในการบริจาคมา 1 ไม้เท้านี้เท่ากับ 600 บาทนะครับ เราก็จะลงพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะไปมอบไม้เท้าให้กับคนตาบอดในพื้นที่ ห่างไกลนะครับ แล้วเขาก็ได้มีไม้เท้าใหม่ได้ใช้ หรือว่าบางคนก็ชำรุดแล้วก็ได้มีไม้เท้าอันใหม่แบบนี้ได้ใช้ครับ สมาชิกของเรามี 20,000 กว่าคนที่เป็นสมาชิกของสมาคม แต่ทุกวันนี้เราได้รับการบริจาคไม้เท้าจากพี่น้องประชาชนแค่ประมาณเกือบ 5,000 อันนะครับ ยังไม่ถึงเป้า เพราะฉะนั้นเราตั้งใจจะมอบให้กับทุกคนที่เป็นสมาชิก หรือคนตาบอดที่เราจะช่วยได้ สามารถติดต่อมาได้ทุกช่องทางของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับ โครงการส่งต่อไม้เท้าขาวให้กับคนตาบอดที่ขาดแคลน เป็นสื่อสะท้อนถึงต้นทุนชีวิตที่ไม่เท่าเทียมกันในสังคม ความพิการที่มีเมื่อรวมกับความยากจน จึงเป็นสิ่งที่ซ้ำเติมให้ความเป็นอยู่ของคนตาบอดยากลำบากยิ่งขึ้น สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันส่งต่อความรักและความห่วงใยให้กับคนตาบอดมาอย่างต่อเนื่อง โดยทุกๆ1กองบุญที่ได้รับเท่ากับ1ไม้เท้าขาว เท่ากับ2ตาบวก2เท้า ที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยในทุกๆก้าวของคนตาบอด ร่วมส่งต่อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดไทยทั้งประเทศได้ที่ ธนาคารกรุงไทย สาขาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ชื่อบัญชี กองทุนช่วยเหลือฟื้นฟู และเสริมพลังคนตาบอด มูลนิธิคนตาบอดไทย บัญชีเลขที่ 007 023 6712 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 02 246 3835 หรือ 090 539 2665